เหงาเหงาและเดียวดาย แต่พอเล่น Free Fire หายแล้ว
ห้าพัน sub ห้าพัน sub เร็วเมื่อไหร่ช่อง BPLAYTOYS จะห้าพัน sub กระทืบไลค์หน่อยสิ ห้าพัน sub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 
ทำอะไรอะชิ้น
กำลังกด subscribe ให้ช่อง BPLAYTOYS สู่ห้าพัน sub
ฮะห้าพันซับ
ใช่ห้าพัน sub รู้ไหมช่อง BPLAYTOYS กำลังจะสู่ห้าพัน subscriber เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ให้ถึงห้าพัน sub ด้วย ขอบคุณทุกคนมากครับ ไปแล้วครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมีไปทอยนะครับ ตอนนี้ชุด กางเกงดีแทคกลับมาแล้วนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็ Angelic Machine นั่นเองนะครับ โอ้โห นานมากเลยนะครับกว่าจะมานะครับ ผมก็ไม่ทันตอนที่มัน collab กับทาง ดีแทค นั่นเองนะครับ กางเกงตัวนี้ฮิตมากทางต่างประเทศนะครับ ก่อนจะลามมาที่ประเทศไทยนะครับ ก็ตอนนี้มันมาเป็นครบเซตเลยนะครับ เสื้อหมวกกางเกงรองเท้านั่นเองครับ มาในกิจกรรมตู้สุ่ม เป็นตู้สุ่มแบบ slot machine นะครับ เปิดภาพให้เหมือนกันสามภาพก็จะได้รางวัลไปเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลก่อนนะครับ นี่ ชุด ดีแทค ไอวอล แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรด้วยนะครับ ของรางวัลอย่างอื่น ปีกนกอะไรก็มีหมดแล้วนะครับ ของที่ผมอยากได้ก็เป็นชุดนะครับ ตัวไอวอลก็เฉยๆนะครับ ถ้าได้ก็เอา ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองสุ่มให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่าจะหมดเยอะหรือเปล่า ออกง่ายไม่อ้าย เฮ้ย โอ้โห เกือบได้อ่ะ โอ้โห สิบครั้งแรกมันลดราคาด้วยนะครับเพื่อนๆ หนึ่งครั้งก็ลดราคานะครับ สำหรับการเปิดครั้งแรกก็ โอ้โห ผมว่าแล้ว มันไม่ออกหรอกครั้งแรก ได้กระเป๋าปีกมานะครับ ที่มันเป็น ไม่ใช่ปีกนกอะปีกอะไรไม่รู้อะ อันนั้นผมก็มีแล้วนะ จัดไปห้าร้อยแปดสิบเพชร ก็ตีไว้ครั้งละร้อยแปดสิบเพชร โอ้ย เกือบได้อะ โอ้โห ขาดไปอันเดียว ถ้าสิบครั้งก็พันแปดร้อยเพชรนั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห <laughs> ไอวอลมาอันเดียว เฮ้ย ได้ปีกนกสีขาวมานะครับ เสียดายกิจกรรมนี้ของรางวัลอย่างอื่นเราไม่สามารถย่อยได้นะ ของที่เราไม่ต้องการอ่ะ นี่ผมหมุนไปแล้ว ยี่สิบ ครั้งแล้วเนี่ย ได้บัตรฟ้ากับบัตรม่วงมาแล้ว สี่สิบ ครั้งได้กล่องคริสต์มาสนะ กล่องสุ่ม โอ้โห เพชร ดูช่องอื่นเขาก็ออกไม่ยากนะครับ ประมาณเกินสอง สองพันกว่าเพชรก็ออกแล้วนะครับ เอ้ย โอ้โห ไอวอล เฮ้ย ได้ปีกดำมาอีกแล้ว เห็นไหม ออกไม่ยากนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ รีบมาสุ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆ ยาวไปฮะ โอ้โห อาหารหมา เปลี่ยนลองสุ่มครั้งเดียวบ้าง เอาเกลือออกไปบ้าง หืม จะสี่สิบครั้งแล้วครับผมเนี่ย กดสูตร กดสูตรแป๊บนึง ออก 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 ชุดดีแท็ก ชุดดีแท็ก ที่เขาหมดกันเยอะๆ เพราะว่าเขาไปเอาไอวอลด้วยไงเพื่อนๆ ก็เลยหมดกันเกิน สองพัน นะ แต่ถ้าไม่เอาไอวอล ก็น่าจะอยู่ประมาณ สองพัน สามพัน เพชรอะครับ อือหือ เฮ้ย เกือบได้ เฮ้ย เพชร โอ้โห ขาดอีกอันเดียว โอ้ ถ้าได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนี่คุ้มเลย โอ้โห เกือบไปแล้ว สี่สิบครั้งแล้ว ยาวไปฮะ ร้อยแปดสิบไป จัดไป ผมมี สองพัน กว่าเพชรเองจะได้ไหมเนี่ย แต่น่าจะได้แหละ มันออกไม่ยากนะครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ไอพอ เฮ้ย โอ้เพชร ได้ปีกดำมาอีกแล้ว กล่องสุ่ม เฮ้ย ร้อยแปดสิบฮะ โอ้โห เพชร โอ้โห โอ้โห เสียดายนะครับ กิจกรรมนี้มันไม่การันตีไง ถ้ามีการันตี ผมว่าสักสองสามพันการันตีได้ไปเลยก็ดีนะครับ คน แต่ว่าเขาไม่มีทางเลือกอะ ก็ต้องสุ่มอะครับ เพราะว่ามันเป็นของแรนะครับ เห็นเขาว่าเป็นปีกว่าแล้วนะครับ ไม่ ไม่กลับมานะครับ สำหรับกางเกงดีแทคตรงนี้ เดี๋ยวผมขอมารีเกมนิดนึง โอ้โห มันไม่ออกอะ เหลือพันหกร้อยสี่สิบห้าเพชรแล้ว อีกร้อยแปดสิบ เอ้ยเพชร โอ้โห เฮ้ยเพชรไอวอล เฮ้ยรีเกมแล้วมาดีอยู่นะเพื่อนๆ โอ้ดีเหลือเกลือเนี่ย เอ้ยเพชรมาอีกแล้ว โอ้โห ไออะไรเอ่ย อะไรเอ่ย สามอันนี้มันได้อะไร เฮ้ยไอวอล โอ้โห ได้อันเดียว โอ้ได้ skin น้องหมาชิบะมา เฮ้ย เหลือร้อยพันสี่ร้อยหกสิบห้าเพชร เฮ้ยไอวอล โอ้โห ไอวอลสองอัน โอ้โห ขาดอีกอันเดียว โอ้โห สงสัยจะเกลือแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เอ้ย มาแล้ว ได้แล้วเพื่อนๆ โอ้โห เฮ้ย ผมหมดไปไม่เยอะเลย เดี๋ยวมาคำนวณให้เพื่อนๆดูนะ โอ้ย เหลือไอวอล เหลือไอวอล โอ้โห ได้แล้วนะครับ ภาพแตกไปเลย โอ้โห ชุด Angelic Machine นะครับ เอ้ย ได้ปีกดำมาด้วยอ่ะ ตัว โอ้โห ตัวไอวอลผมยังไม่ออกนะครับ เอ่อ ไอวอลผมไม่เอาแล้วกันนะครับ ก็ได้ชุดปีกนกมาแล้ว สำหรับกิจกรรมนี้ผมหมดไป หนึ่งพันสองร้อยเก้า เพชรเองนะครับเพื่อนๆ โอ้โห คุ้มเลยนะครับ แต่เพชรยังเหลือ เดี๋ยวผมอาจจะมาย้อนเอาไอ้นั่นทีหลังแล้วกัน แต่วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน โอ้ หมดไปพันกว่าเพชรเองอะ โคตรคุ้มเลย สวยมากเลยนะครับ นี่ผมไม่ทันนะครับ ก็คือเป็นกางเกงไฮไลท์นั่นเองนะครับ ที่คนดังๆ สตรีมเมอร์ดังๆ เขาใช้กันนะครับ ที่ได้ผมไม่ได้ใช้ ดีแท็ก ช่วงที่มันออกมาไง ผมก็เลยไม่มีกางเกงตัวนี้นะ นี่อยู่หน้าล็อบบี้ก็สวยเลยนะครับ ลงตัวเลยนะครับ เหมือนชุดมันเหมือนชุดสปอนเซอร์เลยนะ เท่เลยนะครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้ผมก็มากับพวกน้องๆนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆเขาช่วยแบกลงเล่น สี่ วี สี่ แล้วกันนะครับ เออกางเกงตัวนี้เห็นไหมครับ มันแมทกับพวกเสื้อกล้ามแล้วก็ชุดอื่นๆ เยอะเลยนะครับ ใส่ได้หลายชุดนะครับ กางเกงตัวนี้มันยังใส่แมทกับรองเท้าไฮไลท์อันนี้ได้ด้วยนะครับ ที่เขานิยมใส่กันนะครับเพื่อนๆ เอ่อและที่สำคัญนะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ช่วยกันกด Subscribe ช่อง B PlayToys ให้หน่อยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เจ็ดพัน sub เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปีนี้ตั้งเป้าไว้ หนึ่งหมื่น sub นั่นเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Free Fire อยากออกคลิปกับช่องผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปชมเกมกันเลย let's go
Then overcame, then overcame. Yeah, you stuck with the rhythm of your heart, but it beats too fast, yeah. I wish that I could turn back to the start, rewind the hands and face my past, yeah. Living the now is what you said. I let you down, cause I was late to the party as always. You got regrets, I can't replace you. Another lesson trying to break through. I better be on, you better get behind the way you love, devoid of energy, yeah. Better bring my song. If you feel like wrong, you heading out and get it caught. I wrong now. Better do the dance for another one, for I forget how it's done. I'm in a rush from the lights come on, cause I ain't the same, so I run away. Couldn't face the pain, so I acted out and overcame. And overcame.
First blood.
And overcame. And overcame. You sit still in the wind shroud, shipwreck, tough love, couldn't feel a thing. I still came, then overcame. Shields me from the words you say in the dark. I'm at large, my reach goes wide and far. I've got powers in my dreams, but awake and I still can't feel a thing. Pressure with your pressure on me, and I kept deflating. I'm certainly no good for it, but I kept saying and then overcame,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  then overcame.
First blood.
You said goodbye.
You said goodbye.
M D S T
But lately, I got always swear I thought that I knew you better. Stab me in the back and I lied. Such feels stone cold like the weather. Uh, wish that I could forget her. I've been busy chasing highs. Forgot that you said goodbye. Forgot you said goodbye. Relentless on my collar, gave her all that I bought her. Yeah, why do I even bother? Why do I even bother? Uh, yeah, I don't really like the way it hurt me. Fuck around and pop my perky. Yeah, my pluggy served me. Codeine for my drink when I'm thirsty. Bad bitch from the back, she curvy. And she give me that real nerdy. Give me that real nerdy. Oh. Pour me up a Sprite, make sure it's dirty.
M D S T
But lately, I got always swear I thought that I knew you better. Stab me in the back and I lied. Such feels stone cold like the weather. Uh, wish that I could forget her. I've been busy chasing highs. Forgot you said goodbye. Forgot you said goodbye. Forgot you said goodbye. Oh. Forgot you said goodbye. Forgot you said goodbye. Oh. Yeah, I be on my own now. Watching when I'm gone down. Fuck the faded, I be in my zone now. Five seven oh, put it on for my hometown. Busy burning soul out. All my shows they sold out. I be on the road now. I be on the road now. I be on the road now. Now I be on the road now.
M D S T.
But lately, I got always swear I thought that I knew you better. Stab me in the back and I lied. Such feels stone cold like the weather. Uh, wish that I could forget her. I've been busy chasing highs. Forgot that you said goodbye. Forgot you said goodbye. Forgot you said goodbye. Yeah, so long paradise. Yeah, so long paradise. Yeah. Yeah.
Pour me up a drink, I'll be feeling right. For the night, in the hills, trying to catch my eye. For the night, I got some problems, don't think you can solve them. Just bought me a bottle, I'm down. Pour me up a drink, I'll be feeling right. For the night, in the hills, catch my eye. For the night, I got some problems, don't think you can solve them. Just bought me a bottle, I'm down in the sorrows. Fergie got me itching, but these thirty keep me lifted, and your body's what I'm missing.
ชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ของมันต้องมีเลยนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับเอ่อกิจกรรมหมัดม่วงกับชุดเอ่อนักมวยผู้ชายสีดำผมข้ามไปเลยนะครับ ไม่ได้เอาก็ชุดนี้มานะครับ ก็เลยเอาชุดนี้แทนเลยนะครับ คุ้มกว่านะครับ ช่วงนี้น้องๆก็ปิดเทอมกันอยู่นะครับ ก็เลือกๆเอานะครับ กิจกรรม เพราะว่าบางทีเราอาจจะสุ่มซื้อได้ไม่ครบทุกกิจกรรมนะครับ ก็เลือกกิจกรรมที่คุ้มที่สุดนั่นเองนะครับ อยู่ในเกมก็สวยมากเลยนะครับ น้องๆ ของมันต้องมี ของมันต้องมี อ๋อ ผมก็ลืมเลยนะครับ ฝากเพจ Facebook นิดนึงนะครับ BPLAYTOYS หรือว่า BPLAYTOYS Gaming ก็ได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วนะครับ ฝากไปกดถูกใจกดติดตามเพจ Facebook ให้ผมด้วยนะครับ อ่า แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ